สวัสดี FC ลาวพัฒนาครับ วันนี้พบกับลาวพัฒนาวันที่ 19 เม.ย. 2567 นะครับ มาดูสูตรนิดนึงครับ วันนี้มีเวลาเล็กน้อยนะครับผม ก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็แอดก็จับให้ ไม่เข้าทั้งสัปดาห์นะครับนะ ทั้ง 3 วันเลยนะครับ ก็มาดูวันนี้ครับลองดูครับ จะให้ดูว่าสูตรของเรานะมันสูตรไหนเดินได้ ดีไม่ดีนะครับ ซึ่งสูตร ในแต่ละตัวนะครับ มันก็ไม่หลุดนะครับ เพียงแต่ว่าการจับคู่กันนะมันจับคู่ไม่ดีนะครับผมนะ ก็ ทั้ง 3 วันนะครับนะ สูตรนี้นะครับ ไม่จับคู่กันเลยนะครับนะ จับคู่ผิดนะครับ มาเข้าวันที่ 12เนี่ยนะครับนะศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยครับสูตรนี้เข้านะครับนะ เข้าไปที่ 94 นะครับนะ แต่แอดไม่ได้ตัดเด่นให้นะไม่ได้ตัดให้นะครับ 94 ไปจับอีกชุดหนึ่งนะครับนะ ก็ผิดไปครับ มาดูในสูตรนี้นะครับ 9 ชุดเรานะครับนะ ครับเห็นว่า พอแอดไปจับสูตร 16 ชุดนะครับ มันก็มาเข้า 9 ชุดเนี่ยนะครับนะ ครับ ก็เดิน ถ้าจับคู่กันเดินครับเนี่ยจะเห็นว่ามันศุกร์เนี่ยนะครับ แอดมาจับชุดนี้ให้นะครับนะเนี่ยมาจับชุดนี้ให้นะครับเนี่ยนะครับจับชุดนี้ ผิดนะครับนะ จริงๆแล้วมันไปเข้าชุด 16 ชุดนี้นะครับนะ นี่นะครับไปเข้าชุดนี้นะครับ ก็จับสลับไปสลับมานะครับ มี 2 สูตรนะครับนะ ก็มาดูวันที่ 19 นี้เลยนะครับนะยังเป็นวันที่ 17 อยู่เลยนะครับนะตัวเก่าข้อมูลนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราหวยคำนวณนะครับ มันจะวันไหนมันก็เลขตัวเดิมนะครับนะ ดูเร็วๆเลยครับ 16 ตัวเรานะครับนะ3 4 5 6 กับ 5 6 7 8 นะครับ สูตรตัดสูตรเห็นว่าสูตรนี้นะครับจะไม่เคยผิดเลยนะครับนะ ถ้าใครต้องการสูตรนี้นะครับ ก็เอาไปตัด เลขที่เราชอบนะครับนะให้มีติด 2 3 4 เนี่ยนะครับแอดว่า น่าจะมีลุ้นนะครับนะ อันนี้สูตร 9 ตัวเรานะครับนะ มันชนที่ 890 นะครับก็ 3 4 5 นะครับนะก็ จะว่าโชคดีก็โชคดีนะเรานี้นะครับ ถ้ามันเข้านะครับนะ ก็ใช้ 2 3 4 มาตัดนะครับ จับให้เลยครับ ไม่เสียเวลา นี่ครับ จะได้ 3 4 5 6 นะครับ มาชนกับ 5 6 7 8 นะครับ จะเป็น 3 5 3 6 3 7 3 8 4 5 4 6 4 7 4 8 5 5 5 6 5 7 5 8 นะครับ 6 5 6 6 7 6 8 นะครับ สูตรนี้นะครับ 38 39 30 48 49 40 58 59 50นะครับเด่นไปที่2 3 4นะครับ2 3 4ตัดนะครับชุดนี้ก็จะได้เลขทั้งหมด6ชุดนะครับ ถ้ามาตัดชุดนี้ได้เป็น8ชุดนะครับ ที่แอดวงกลมให้ก็คือมันเข้า2ชุดนี้มันชนกันที่นะครับเลขนี้นะแถบนี้นะครับนะ นี่ครับแถบนี้นะครับ ก็เลยสรุปให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถามว่า1มันมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวก่อนข้ามไป1เดี๋ยวสรุปชุดนี้ก่อนนะครับวันที่19เมษายน2567นะครับ35 36 3 5 3 6 3 8 3 9นะครับ4 5 4 6 4 8 4 9แอดตัดมาให้8ชุดนี้นะครับ การไปที่15นะครับ351นะครับ เป็นเลขเด่นนะครับแล้วก็58 58นี่คือที่บอกว่าเป็นตัวชนตัวนี้นะครับ นะครับ2สูตรนี้นะครับ ก็เลยกัน58ให้นะครับ หวยงวดนี้มันจะชน เยอะที่1นะครับนะ1แล้วรองมาคือ5นะครับนะดังนั้น ถ้าใครไม่ชอบที่แอดตัดให้มาคู่นี้นะครับลองมาดู เนี่ยครับแถว F5 นี้นะครับนะ ชุดนี้นะครับ5 5 6 7 5 8นี่นะครับ58 59 50นี่นะครับนะ ลองดู มันจะมีเด่น5กับเด่น1นะครับนะแต่ของแอดไม่มีเด่น1นะครับ แอดก็เลยจับ กัน51ให้นะครับนะ มันก็มาด้วยกันได้นะครับสูตรนี้ถ้ามาก็จะมาบนนะครับ1นะ ถ้ามาน่าจะมาบนนะครับ วันนี้มีเวลาแค่นี้ครับก็ ขอบคุณ FC นะครับที่เสียสละเวลานะครับมารับชมรับฟังนะครับสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ ท่านไหนที่เดินทางกลับบ้านนะครับก็ เดินทางกลับนะครับไปทำงานก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมมีความสุข ทุกท่านครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ